สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์อิโมจิคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้มาหน้า Google นะครับ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับอพอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับอพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ของเรานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกได้เลยนะครับอพอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่องสี่ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับอตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนจะมีแจ้งอยู่นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับ ออเดอร์ทั้งหมดของเรานะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์คนไทยแท้มีตัวตนกันนะครับ จะเป็นอิโมจินะครับ ขั้นตอนแรกครับให้มาที่หมวดหมู่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ บริการแนะนำให้ทุกคนคลิกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกอิโมจิที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นหัวใจให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ เอาให้ไปที่หน้าเฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดอิโมจิได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นเฟซนี้แล้วกันนะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะก่อนทำการซื้อด้วยนะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำห้าสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสักห้าสิบให้ดูนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ค่าบริการจะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับอพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้ทำการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับ สถานะก็จะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ต่อมาครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับ จะมีหลายช่องทางนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกหน้าธนาคารนะครับ แล้วก็ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ จะมีหลากหลายบริการมากเลยนะครับ ต่อมาครับบริการนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาครับ แนะนำเพื่อนครับ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ จะได้อัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อมาครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ KMM-TH ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดไลค์เราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไวมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ